สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ A3 นะครับ Audi A3 รถพ่อบ้านใจกล้านะครับ ของแต่ง S-Line นะครับ ช่วงล่าง S-Line นะฮะขับสนุกขับดีนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับ A3 นะฮะ 35 TFSI นะครับ Audi นะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองอะไรอะเขาเรียกแบบนี้ นี่เลยครับหล่อๆแบบนี้เลย Audi A3 นะครับ ฮันเน่ คลิปฉลาม แล้วก็นี่เขาเรียกอะไร นะครับ หล่อๆแบบนี้เลย แม่โคตรแจ๋วนะฮะล้อแม็กสวยก็ด้วยนะครับ ล้อแม็กโคตรสวยเลยครับ ดีสี่ล้อนะครับ โอ้โหลวดลายโคตรสวยนะ A3 อะไรจะสวยขนาดนี้ นี่แค่รุ่นธรรมดานะครับ สำหรับนักศึกษานะครับ ใครที่มีลูกรวยๆซื้อลูกไปโรงเรียนนะครับหรือว่าซื้อให้เมียขับไปตลาดนะครับ ขับในเมืองสบายนะฮะ เข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะฮะกระทัดรัดดีนะครับ มาดูภายในกันนะครับ โอ้โห นะครับ ลำโพงแน่นดีนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะฮะอันนี้ soft touch นะครับข้างบน โอเคอันนี้ขับ2นะฮะขับ2ขับหน้านะครับไม่มี ขับสีนะฮะ โอ้สวยแบบนี้เลย สุดยอดครับเนี่ยเกียร์รุ่นใหม่นะครับ ดันขึ้นดันลงนะฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอดมากครับ โอ้ ข้างหลังดูข้างหลังครับผู้โดยสารตอนหลังโอ้โห นั่งแล้วสบายนั่งแล้วดีเลยเนี่ยครับ มีสายชาร์จ Type C ใช่ไหมฮะเขาเรียกเนี่ยสายชาร์จ iPhone อ่ะแล้วก็มีแอร์นี่ปรับได้แค่มันจะมีอันนี้ข้างล่าง ปรับได้ข้างล่างเนี่ย ไม่เห็นนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยสดๆใหม่ๆเลยนะครับ โอ้โหหล่อ หล่อนะครับ หล่อแบบนี้เลย A3 A3 อะไรจะเฟี้ยวขนาดนี้ครับ มาดู ด้านข้างคนขับกันนะครับ โอ้โหเหมือนยานอวกาศเลยครับ ดูช่องแอร์นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้า โอเครถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ อันนี้กระป๋องที่เขี่ยบุหรี่นะครับ โอ้ดีไซน์มันดีจริงๆเอาดี เอาดีเอาดีนะครับโอ้โหหล่อจัดประหลัดบอกเลยโอ้โห